นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู ความอุดมสมบูรณ์ที่แบ่งนครศรีธรรมราชเป็นสี่ภูมินิเวศ เขา ป่า นา เล การเชื่อมร้อยด้วยภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของทุกศาสนา กลายเป็นพวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นครศรีอยู่ดีมีสุข แปลความมาจากความอุดมสมบูรณ์ ทั้งอาหารการกิน ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สังคมที่เป็นสุข สุขภาพที่ดี ที่ส่งผลต่อความมั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนนครศรีธรรมราช มาของสมัชชาสุขภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นสมัชชาสร้างสุข นครศรีอยู่ดีมีสุข หน่วยเลขานุการกิจและคณะทำงานขับเคลื่อน สมัชชาสุขภาพจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตั้งแต่ปีพศ 2559 จนมาถึงพศ 2565 นะครับ โดยใช้ keyword หรือ motto ที่สำคัญก็คือ นครศรีอยู่ดีมีสุข มีการจัดงานสมัชชาสุขภาพที่สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ มาทุกปีนะครับ ในคู่ขนานเนี่ยมันก็มีงานอีกหนึ่งงาน หรือว่างานภาคใต้แห่งความสุขนะครับ งานภาคใต้แห่งความสุขเนี่ยจัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการแยกจัดกัน จนปีพศ 2562 เนี่ยนะครับ งานภาคใต้แห่งความสุขก็มีการถดบทเรียนเนี่ยก็มีหมุดหมายร่วมกันว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการที่จะขับเคลื่อนไปสู่ภาคใต้แห่งความสุข มันจะต้องมีสมัชชาสร้างสุขภาคใต้กัน ก็มีการรวมตัวของภาคีไม่ว่าจะเป็นสสสไม่ว่าจะเป็นสช สปสช พช แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็หน่วยงานอื่นๆเข้ามารวมตัวกันนะครับ นครศรีธรรมราชก็เช่นกันนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มที่จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการรูปแบบการจัดสมัชชาเมื่อปีพศ 2564 มาเป็นสมัชชาสร้างสุข นครศรีอยู่ดีมีสุข เราก็เน้นเรื่องของการขับเคลื่อนภาคใต้แห่งความสุข 4 ประเด็นด้วยกัน เรื่องของประเด็นความมั่นคงทางมนุษย์ ความมั่นคงทางสุขภาพ ความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความมั่นคงทางด้านอาหาร นครศรีธรรมราชเองเราก็หยิบยกเอาทั้ง 4 ประเด็น แต่เราจะชูเรื่องของประเด็นความมั่นคงทางด้านอาหาร เราก็มีพื้นที่ที่จะลงถอดบทเรียนด้วยกัน 4 พื้นที่ด้วยกันนะครับ ก็มีพื้นที่ตำบลมะม่วงสองต้น ตำบลเขาพังไกร ตำบลท่าศาลา ระดับอำเภอเราก็มีที่อำเภอนาบอนว่าในเรื่องของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับอำเภอ ที่ก็มีการถอดบทเรียนในแต่ละสี่พื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยยึดโยงกับทุกกลุ่มวัย ก็มีทีมวิชาการมาสังเคราะห์ทั้ง 4 พื้นที่ หลังจากนั้นเราก็ มีการพัฒนาเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย แล้วก็มีการนำเข้าไปสู่งานสมัชชาสร้างสุขนครศรีอยู่ดีมีสุขต่อไป หลังจากนั้นก็ สู่งานสมัชชาสร้างสุขระดับภาค ที่จัดขึ้นในต่อไปครับ
แปลงนาที่อยู่โซนฝั่งนู้นที่เราได้เห็นในขณะนี้มันเป็นแปลงนาที่เราปลูกข้าว ปลอดจากยาเคมีและสารเคมีเป็นข้าวที่ปลอดภัย
ที่ตำบลเขาพังไกรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณละไม้แสงขวัญแก้ว ประธานคณะทำงานพัฒนาอาชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพังไกร ได้มองเห็นปัญหา และเห็นวิกฤต จากที่วิถีถูกปรับเปลี่ยน
เราพูดในภาคเกษตร ในวันนี้นะ ผมว่าสังคมบ้านเรานะวันนี้ความจริงประเทศนี้มันเป็นสังคม ที่บอกได้ว่าภายใต้โครงสร้างที่ถูกออกแบบเพื่อเกษตรกรรม แต่ว่าปัญหาของภาคเกษตรในบ้านเราณวันนี้เนี่ย เราถูกปล่อยให้อยู่ภายใต้ความอุดมสมบูรณ์ ของบ้านเมืองนาน กองปุ๋ยหมัก ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจาก แปลงนาที่อยู่ไกลๆโซนฝั่งนู้น สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือต้นส้มโบ ปุ๋ยหมักเหล่านี้มันไปใส่ในส้มโบ แปลงนาที่อยู่โซนฝั่งนู้นที่เราได้เห็นในขณะนี้มันเป็นแปลงนาที่เราปลูกข้าว ปลอดจากยาเคมีและสารเคมีเป็นข้าวที่ปลอดภัย สิ่งที่เหลือจาก การปลูกได้เป็นฟางข้าวมาทำปุ๋ยหมัก ทีนี้ ระบบเกษตรกรรมเกื้อกูลที่เราพูดถึงเนี้ย ก็คือใช้วงจรทั้งหมดที่เป็นอยู่ในขณะที่เราเห็นเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่า ฟางข้างบนเป็นฟางข้าวที่เอามาจากในแปลงนาที่เราทำนา ทีนี้พอมันเป็นระบบใหญ่ที่เป็นชุมชนวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเขาบางไกรมาจับภายใต้โครงการนี้ในการที่จะทำให้ภาคเกษตร3ส่วนที่เราว่านี้มันถูกพัฒนาไปเชื่อมโยงไปของแต่ละส่วนว่า โซนพื้นที่นี้ คุณทำปศุสัตว์มีสักเท่าไหร่ โซนพื้นที่นี้เราต่อไปนี้เราจะตกลงในการปลูกข้าวทำนาให้มีปริมาณมากขึ้นแต่ต้องเป็นข้าวที่มีคุณภาพเราบอกว่าหลักการเราคือต้องทำข้าวที่ปลอดภัยเนี่ยภายใต้ระบบของเกษตรกรรมเกื้อกูลเรามีอยู่2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือว่าทำอาหารที่ปลอดภัยให้เป็นอาหารที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเรา เรื่องที่สองที่ทั้งคนปลูกทั้งคนกินทั้งคนผลิตทั้งแรงงาน มันต้องปลอดภัยและสุขภาพต้องได้เราเชื่อว่าวิถีชีวิตของชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยความสุขมันก็จะกลับมา
จากตำบลเขาพังไกรอำเภอหัวไทรย้อนกลับมาในเมืองนครศรีธรรมราช ราวๆ60 กิโลเมตร ที่ตำบลมะม่วงสองต้น พี่อาปโสบุญรัตน์ประธานศูนย์นวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ เจ้าของสโลแกน เกษตรอินทรีย์คนเมือง 20 ปีที่กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด อาศัยประสบการณ์ตอนทำงานและการศึกษาดูงานทางด้านเกษตรอินทรีย์ พื้นที่3 ไร่ขอบอำเภอเมือง พี่อาปโสลงมือทำด้วยตัวเอง ปลูกผักทำปุ๋ย เลี้ยงปลา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืช 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง มาใช้ในแปลงเกษตรของตัวเอง
ผืนนี้ เป็นเมื่อก่อนเป็นที่นา แล้ว การทำนาก็ไม่ได้ผลผลิต แล้วก็ตอนทำงานอยู่ทางบริษัทก็ให้ ไปดูงานเราก็มีที่เป็นต้นทุนอยู่เป็นสมบัติอยู่ซึ่งเป็นที่นา งานเกษตรมันได้ซึมซับเราก็อยากทำเกษตรเพราะเรามีต้นทุนอยู่แล้ว เรามีที่ดินอยู่แล้วก็ กลับมาทำเกษตร ในพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มัน3 ไร่เราจัดการ พื้นที่โดยการทำเป็นแปลงเกษตร ประมาณ สัก2 ไร่ได้นะรวมทั้ง สระน้ำด้วย รวมทั้งปลูกลงดินด้วยยกแคร่ด้วย แล้วก็การบริหารจัดการน้ำของเราเป็นน้ำระบบปิดน้ำนอกเข้ามาไม่ได้ หลังจากที่ทำในแปลงของตัวเองไป ใช้เวลาประมาณ20 ปี แล้วตอนนี้เราปฏิสัมพันธ์กับ หน่วยงานอื่นหรือว่าเครือข่ายอื่นแล้วก็คัดมาได้7 ที่รวมทั้งนี้เป็นแปลงก็ขยายไปทั้ง7 ที่ เราทำเกษตรสุขภาพด้วย <laughs> ความมั่นคงด้านอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ นิยามเกษตรคนเมือง คนเมืองเราอยู่ชานเมือง เราก็ทำเกษตร โซนเมืองเลยฮะคนในเมืองมีพื้นที่น้อยฮะมีแต่ที่บ้านก็หน้าบ้านลานจอดรถขอบมีอยู่นิดเดียวสำหรับปลูกสวนหย่อมเล็กๆอ่ะ นั้นเราปรับเปลี่ยนจากไม้ดอกไม้อะไรมาเป็นผักที่ใบสวยทานได้ แล้วมีประโยชน์กับร่างกายแล้วต้องทำอินทรีย์ด้วยมันทำให้สร้างภูมิคุ้มกันทำให้เกิดโรคน้อย ลดภาระของโรงพยาบาลลดภาระของสาธารณสุข
เป็นโรงเรือน รอบแล้ว ตอนนี้ได้น้ำหมักใบมะ
ความเป็นเครือข่ายของเกษตรอินทรีย์คนเมือง ที่นี่บ้านสวนอิ่มบุญเป็นหนึ่งใน7เครือข่าย อยู่ขอบเมืองทางทิศตะวันออกที่ตำบลปากพูน
ไม่มีค่ะ
พี่คิม เป็นคนหนึ่งที่กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด
ก็มาได้จาก การอบรม
จากที่ไม่เคยทำงานทางด้านการเกษตร
ได้ผลค่ะ
ไม่เคยที่จะมีประสบการณ์ แต่รู้ปัญหาของคนเมือง คือบริโภคพืชผักที่มีความเสี่ยงต่อการได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกาย ประกอบกับตัวเองก็มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง จึงหันมาศึกษาและลงมือทำโดยมีเพื่อน
ถ้าแก่ๆก็คือ
มีเครือข่าย ที่คอยแนะนำและช่วยเหลือด้วยดีเสมอมา
อายุของไผ่ หลังจากกลับมาอยู่ ที่นครศรีธรรมราชนะคะ เรามาเห็น วิถีชีวิตในการกินอยู่เราเจอคนที่เจ็บป่วยมากมายเลยรวมกระทั่งสมาชิกในครอบครัวนะคะทีนี้ ก็เลยคิดว่า เราจะทำอย่างไรให้เราได้มีอาหารที่ปลอดภัยกิน ซึ่งถามว่าอย่างเดียวที่จะทำได้ก็คือเราต้องลงมือทำ เราก็ต้องปลูกเองซึ่งมันเหนื่อยมากๆเลย <laughs> นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่สนใจในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเมื่อก่อนสุขภาพไม่ดี <coughs> นะคะ สุขภาพไม่ดี ก็คือในร่างกายเรา มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็ง ตัดปุ๊บเราจะหันมากินพวกพืชผักผลไม้เนี่ย เราก็ส่วนใหญ่จะได้ของแถมนะไม่เคยปลูกต้นไม้ไม่เคยอะไรมาก่อนเลย แต่เราก็เลยไปเข้าอบรมก็วันหนึ่งได้เจอ กลุ่ม PGS ซึ่งเขาจะให้ความรู้ก็พืชผักผลไม้รวมกระทั่งสมุนไพรซึ่งเป็นยารักษาเกษตรคนเมืองกับการเป็นเครือข่ายเนี่ย สำคัญนะคะคือถ้าเราทำเดี่ยวๆเนี่ย ปีแรกเลยที่เราลงมือทำ เราทำคนเดียวความรู้เราก็ไม่มีเรามือใหม่นะคะนี่การเป็นเครือข่ายเนี่ยสำคัญมากสำหรับถ้าเราจะทำเกษตรในเมือง นะเพราะถ้าเราทำเดี่ยวๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราปลูกคนละอย่าง10คน10อย่างแล้วเราก็มารวมตัวกัน ตรงนี้มันจะทำให้เรามีพลังโดยที่ว่าเราไม่ต้องปลูกคนเดียว10อย่าง ซึ่งเราจะต้องเหนื่อยมากในการดูแล ทีนี้การเป็นเครือข่ายเนี่ย